สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใส Channel นะครับ และวันนี้เรามาพบกับเกม Path of Titan และเราจะมาเล่นเป็น Concavenator นะครับ เพราะว่ามีน้องๆผู้ติดตามนะครับ ได้ขอเข้ามานะ ก็คืออยากจะให้ผมเล่น Concavenator วันนี้ผมก็เลยจะมาเล่นเป็น Concavenator นะครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะ ผมมาเล่นก็มีผู้ที่ได้รับเชิญก็จะมีอยู่อีก 2 คนนะครับ นั่นก็จะมีชื่อว่าคิวแล้วก็มิกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำภารกิจที่นี่ก่อนนะ เพราะว่าที่นี่เป็นที่ที่ผมเกิดแล้วก็มันจะอยู่ใกล้ๆจุดที่ผมเกิดนะครับ ผมก็เล่นในเซิร์ฟเดิมนะ เซิร์ฟที่โตเร็วนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยจะมีเวลาที่จะมาฟาร์มนะ Conca ผมก็ยังไม่ได้ฟาร์มด้วย โอเค ภารกิจก็คือคาบสาขานะครับ เก็บสาขามาวางไว้ แล้วก็เซิร์ฟนี้มันก็จะคูณแต้มขึ้นของเราขึ้นมาเยอะกว่าเดิมนะ ก็อย่างที่ผมเคยบอกในคลิปของจระเข้นะครับ ก็คือมันจะสมมติว่าในภารกิจครั้งนี้เราได้แต้มแค่ 60 แต้มเนี่ย มันก็จะคูณขึ้นมาอย่างถึงพันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้คิวก็อยู่ใกล้ๆเรานี่เองนะ คิวกำลังจะวิ่งมาหาผมนะครับ ตอนนี้ ส่วนมิกเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่เวสโตนนะครับ เวสโตนตรงที่ลิซาร์ดลากูนนะ เพราะว่าเราได้คุยกันไว้ว่าจะให้เขาเชิญเราไปที่ลิซาร์ดลากูนที่เวสโตนเลย ในเซิร์ฟนี้เขาก็จะมีกฎด้วยนะครับ ก็คือไม่ให้ฆ่ากันตรงที่เวสโตน และก็ไม่ให้กินพืชกับกินเนื้อรวมฝูงกันนะครับ และก็เหมือนจะมีบอกว่าไม่ให้กินเนื้อตัวอื่น หรือว่ากินพืชตัวอื่นเนี่ยมารวมฝูงกันด้วยนะ คนละสายพันธุ์นะ ต้องสายพันธุ์เดียวกันเท่านั้นนะ ถึงจะรวมตีกันได้นะครับ เห็นน้องเขาบอกมาแบบนี้นะครับ ผมเองก็ยังไม่รู้เท่าไหร่อะ เพราะว่าเพิ่งจะเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ แต่ก่อนเนี่ยก็เคยเล่นแหละ ตั้งแต่เซิร์ฟนี้มันเป็น mod แต่ว่าไม่ได้เล่นนาน และก็ไม่เคยอ่านกฎของเขาด้วย <laughs> รู้แค่ว่ามันมีกฎได้ทีละ 25 แต้มเลยนะ เราเก็บสาขามาวางนะครับ ตอนนี้แต้มของผมน่าจะถึงพันแล้วนะ รวมตั้งแต่ตอนที่ผมเกิดแล้วก็วิ่งมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็เราทำภารกิจไปเรื่อย คือตั้งแต่เกิดเนี่ยผมยังไม่ได้ทำภารกิจอะไรเลยนะ แค่วิ่งมาถึงตรงนี้เนี่ยก็มีแต้มพอที่จะปลด skill ต่างๆนะครับ ก็คือท่าข่วนแล้วก็ฟาดหางนะ โอเค ตอนนี้คิวก็ได้วิ่งมาถึงเราเรียบร้อย เอ๊ะ ผมลืมบอกไปนะ ตอนนี้ผมก็ได้เป็น adolescent นะครับ หรือว่าเป็นวัยรุ่นนั่นเองนะ โอเค ตอนนี้ก็แค่รอให้มิกเชิญเราไปที่ Waystone นะครับ เชิญมาเรียบร้อย แล้วก็เหมือนจะให้กดออกเข้าใหม่เท่านั้นนะ แต่ก่อนเนี่ยผมก็อย่างว่านะครับ ผมเพิ่งจะมาเล่นเกมนี้ยังไม่นานเท่าไหร่นะ ก็ยังไม่ถึงปี ผมก็เลยไม่รู้เกี่ยวกับอะไรต่างๆเท่าไหร่นะครับ คือเวลามีเพื่อนเชิญที่ Waystone เนี่ยผมก็กดออกเข้าใหม่ กดกรอกแล้วก็เข้าไปใน Waystone เนี่ยผมก็ทำไม่เป็นนะ ก็คือผมต้องฆ่าตัวตาย <laughs> ฆ่าตัวตายแล้วก็ค่อยกดออกมาแล้วก็เข้าไปที่ Waystone ค่อยจะทำได้ แต่ว่าน้องได้บอกว่าต้องรอสัก2นาทีนะครับ 2นาทีเราก็กดเข้าไปที่ Waystone เราก็เข้าไปได้เลย รูปใบไม้สีเขียวอะ โอเค ในระหว่างที่รอ2นาทีนะครับ ผมจะขออนุญาตตัดคลิปไปตอนที่ผมไปอยู่ที่ Waystone เลยนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาโผล่ที่ Waystone เรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะไปที่ลิสาลากูนกันเลยนะครับ เพราะว่าคิวเขาวิ่งมานะ เขาขี้เกียจที่จะรอ ดูเหมือนว่ามิกจะตัวโตเต็มวัยเลยนะ ตัวใหญ่กว่าเราเยอะเลยนะครับ นะ ดูดิ โอเค เหมือนมิกเขาจะบอกว่าตัวเขามันบั๊กนะ คือเป็นที่เน็ตเขาหรือเปล่าไม่รู้ คือเหมือนตัวเขามันจะปิงนะครับ ก็คือเขาจะเห็นผมวิ่งวับวับไปอะ เห็นวิ่งอยู่กับที่แล้วก็วับ ตัดมาอีกทีก็วับไปที่อื่นเลย เห็นเขาบอกว่าแบบนี้ เราก็เลยต้องวิ่งนำหน้าเข้าไปนะครับ ไม่รู้ว่า มิกเขาเป็นแบบนี้เนี่ย เขาจะร่วมสู้กับเราได้หรือเปล่า แต่ไม่เป็นไร เอาตัวใหญ่มาเป็นตัวขู่ก็ได้ อะ เหมือนมิกเขาบอกว่าจะลองกดออกเข้าใหม่ดูนะ โอเค ถ้างั้นเราก็จะไปเฝ้าซากของเขา <laughs> ไม่สิ เราจะต้องเฝ้าร่างของเขานะครับ ตอนกดออกเข้าใหม่เนี่ย บางทีมันก็จะไม่หายไปนะ ตัวของเรานะครับ ดูดิ ตัวของมิกยังนอนอยู่เลย แต่ว่าจะไม่มีปฏิกิริยาอะไรใดๆ นะ เราก็ทำได้แค่รอนะ ก็ไม่มีอะไรมาก โอเคครับ และในระหว่างนี้เราก็ไปที่ลิซาร์ดลากูนเนี่ยมันแหลกมากนะ ทุกคนดูดิ ตอนนี้ของผมยังแหลกเลย ขนาดมาตรงที่ โค้งซากศพนะครับ คอบโคฟ ตรงนี้ ไม่รู้เป็นอะไรอะ น่าจะเป็นที่เข้าดิสไปด้วยหรือว่าแล้วก็อัดคลิปไปด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค ตอนนี้ตัวผมก็โตเป็น sub adult ใกล้จะโตเต็มวัยละ มาดูว่าข้างหน้าของเรามันจะมีตัวหรือเปล่านะครับ เหมือนจะเห็นเงาตัวอะไรลางๆด้วย ขาใหญ่ๆ ต้นขาใหญ่ๆเนี่ยน่าจะเป็นสไปโนแน่เลย นั่นไง ใช่จริงด้วย เห็นต้นขาใหญ่ๆนะ และก็มี แรปเตอร์ด้วยนะครับ แลมตินายเวเนติก แล้วก็มีเดสเพโทซอรัสด้วย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เราติดมิก โอ้ย อะไรวะ เฮ้ย มีตัวแอดเราด้วย อ๋อ เดี๋ยว เหมือนจะเป็นเมเทรียแคนโทซอรัสนะครับ ตัวยังไม่โตเต็มวัย ผมก็อยากจะรับนะ แต่ว่า ในเซิร์ฟนี้เขามีกฎกติกาก็คือไม่ให้กินเนื้อหรือกินพืชตัวอื่นรวมตีกับคนละสายพันธุ์ เขาแอดเราใหญ่เลย คือถ้าแอดมินไม่อยู่เนี่ยก็สามารถรับได้นะ แต่ว่าถ้าแอดมินอยู่เนี่ยผมบอกตามตรงเลย โดนแบนแน่ และก็ถ้าหากมีคนแจ้งแอดมินเนี่ยก็โดนแบนนะ แต่ผมจะไม่ทำผิดกฎดีกว่า เพราะในเซิร์ฟนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเล่นสนุกกว่าทุกเซิร์ฟที่เล่นมานะครับ แต่ละเซิร์ฟมันก็มีหลายแบบนะ หลายหลายอย่าง บางเซิร์ฟเนี่ยก็คล้ายกับเกมเกาะไดโนเสาร์ก็คือ เวลาเราสู้แล้วตายเนี่ยก็จะได้เริ่มไปฟาร์มใหม่เป็นตัวเด็ก และก็เวลาฆ่าสัตว์ตัวอื่นตาย ล่าตัวอื่นได้เนี่ยก็สามารถเฝ้าซาก เฮ้ย เมกาลาเนีย เฮ้ย เฮ้ย มันกัดเพื่อนเรา มันกัดคิว เฮ้ย นี่หวั่นไปที เฮ้ย วาร์ปอีก ไอ้นี่มาไงวะเนี่ย มาถึงก็กัดตัวอื่นไปทั่วเลย กัดเข้าไปมั่วเลยไอ้นี่ มา ข่วนไปอีก โดน ข่วนไป2ทีละ อ้าว พอเจ็บแล้วก็วิ่งลงน้ำ ไม่ยอมให้ขึ้นมาพักบีหรอก นี่ข่วนหน้าไปดิ เราโดนมันกัดด้วยนะ เรายังไม่โตเต็มวัยนะครับ ตอนนี้เราเป็นซับอดัล วิ่งลงน้ำไปอีกแล้ว โถไอ้นี่ พอเจ็บก็ลงน้ำ มา คิดว่าเราลงไม่ได้เหรอ อ่ะ มันเจ็บนะครับตอนนี้นี่ขวนไปอีกโอ้ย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 เราติดนี่ขวนแถมไปแต่เราจะตาย เราจะตายนะเจ็บมาก โอ้ย ขอขึ้นมาพักก่อนให้คิวสู้ไปก่อนนะ แต่ว่าไม่ได้มีแค่ตัวเรานะที่จะจัดการเจ้าเมกาลาเนียมีทั้งเดสเพโทซอรัสและก็เจ้าแรมทีนายเวเนติกและเมเทียด้วยนะครับ เอาจริงเราไม่ได้รวมตี้กับเขานะแต่ว่า เหมือนไอตัวเมกาลาเนียตัวนี้มันมากัดเมเทียก่อนนะ มากัดแล้วมันก็วิ่งไปกัดคิว เราก็เลยต้องสู้นะครับ ส่วนพวกนี้ก็ต้องสู้ด้วยเพราะว่าเขาก็โดนกัดด้วย เราก็เจ็บมากนะครับตอนนี้เลือดลดเยอะกว่าเพื่อนเลย เฮ้ยมันขึ้นฝั่งตรงนู้น จะไปไหนจะลงน้ำอีกละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งติดกันเฉย มันลงน้ำอีกละ มันเจ็บมันก็ลงน้ำนะครับ อุ้ย เราว่ายน้ำเร็วเกินไป <laughs> ข่วนมันไม่โดน อ่ะข่วนไปดิ ต่างฝ่ายต่างเจ็บอ่ะเดสเพโท เดสเพโทเนี่ยตัวใหญ่มากนะครับก็คือตัวใหญ่กว่าเจ้าเมกาลาเนียเยอะเลย เราเองก็เจ็บนะครับแต่ว่าเลือดของเราจะฮิวขึ้นเร็วหน่อยนะเพราะว่าคอนคาเนี่ยเลือดฮิวเร็วมาก แล้วก็เล่นได้พลิ้วมากนะครับ ผมคิดว่ามันต้องหาทางขึ้นฝั่งแน่เลย มิกเนี่ยไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับเพราะว่าตัวของมิกเนี่ยเหมือนเน็ตจะไม่ดีนะ เขาบอกว่าเขาเห็นเพื่อนๆวิ่งแบบอยู่กับที่แล้วก็วาร์ปหายไป เท่ากับว่ามาเป็นตัวขู่ให้เรานะ ก็ไม่ว่าอะไรนะครับไม่ว่ากัน เราพอที่จะสามารถสู้ได้นะเพราะว่าคอนคามันก็เร็วแล้วก็พลิ้ว ไม่รู้ว่ามันไปขึ้นฝั่งตรงไหนละ ตรงนี้มีเมเทียตัวใหญ่ พยายามแอดเราอีกละ ฮะร้องความรักไปหน่อยฮะ โอเค ย่อใส่เขาให้รู้ว่าเราเป็นมิตร เฮ้ยมันขึ้นฝั่งตรงนู้น จะต้องเอามันให้ได้วันนี้เราต้องได้อาหาร มันมาร้องกวนตีนแล้วก็วิ่งหนีนะครับ วิ่งยาวเลย ถ้าเราสู้ตัวตัวกับมันเนี่ยเราน่าจะไม่ไหวนะ เพราะว่าเมกาลาเนียมันกัดแรงกว่าเรานะครับ ถึงมันจะไม่มี bleed นะ แต่ว่าตัวมันใหญ่กว่า มันเป็นตัวที่ จะว่าไงดี มันเทียบแล้วมันเป็นตัวที่ใหญ่กว่าเราหรือเปล่าไม่รู้ จะไปไหน จะลงน้ำอีกแล้ว โอ้ย ขวนไม่โดน <laughs> มันลงน้ำนะครับ คือเจ้าเมกาลาเนียมันลงน้ำมันจะเร็วมากอะมันว่ายน้ำได้เร็วนะ ถ้าหากมันปลดท่ากินปลาแล้วก็ท่าดำน้ำนะครับ อ่ะ นี่คราวนี้เราเร็วได้ที่เลย เราเร็วกว่านะครับเมื่อกี้ เอามาข่วนเข้าไปอีก ข่วนฟรีมา2ครั้งละ ทีนี้จะโผล่มาไหม คือคอนคาเนี่ยผมจะไม่ขอเล่าประวัติของมันนะครับ เพราะว่าผมเคยทำคลิปไปละ และผมก็ได้เล่าประวัติมาจนจบแล้วนะครับ สำหรับ Concavenator ถ้าใครยังไม่เคยดูเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ เดี๋ยวเรามอบจ่าฝูงให้กับมิกเลย เพราะมิกตัวโตที่สุด ผมขี้เกียจ ไม่เป็นไรหรอก ผมขี้เกียจที่ มีตัวอื่นมาแอดเราเนี่ย ผมขี้เกียจที่จะให้มันโผล่ตรงหน้าจอนะ เกะกะ โอเค ตอนนี้มันขึ้นฝั่งตรงนี้นะครับ เราจะปล่อยมันไปไม่ได้ มันจะต้องเป็นอาหารเรา เพราะว่าเราหิวมากตอนนี้ เฮ้ย มันวิ่งใส่คิว นี่ ข่วนไป เอาเฮ้ย เฮ้ย คิวจะตาย <laughs> คิวจะตาย เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นฝั่ง ขึ้นฝั่ง <laughs> ช่วยคิวไม่ทัน เราช่วยคิวไม่ได้นะครับ นี่ ข่วนไป โอเค เมเทียก็เอาด้วย ตอนนี้มัน bleed เยอะนะครับ เจ้าเมกาลาเนีย นี่ ข่วนไปอีก โอ้ย stamina ของเราจะหมดละ เดี๋ยวผมจะขอนั่งพัก stamina ก่อนนะ เฮ้ย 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 ไอไดโนนิคัส ไอนี่มาไงวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย ตายเลย โถ ไอ้นี่ วิ่งมาเหมือนกับเป็นมิตร เหมือนมันจะมาอยู่กับเรานานแล้ว แต่มากัดผมเฉยอะในเวลาที่เราเผลอ เฮ้ย อ่ะช่างมัน เราเกิดตรงที่ท้ายแมปเลยนะครับซ้ายล่างเลย ถ้างั้นผมจะให้มิกนะครับมาเชิญเรา ไปที่ Waystone โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้มาที่ Waystone ละ มิกเป็นคนเชิญผมมานะครับ และก็คิวก็ได้อยู่ที่ Talon Point เหมือนเดิม เราจะมุ่งหน้าไปยัง Talon Point เลยนะ ไอไดโนนิคัสเมื่อกี้ สีมันสีอะไรวะผมจำสีไม่ได้เลย เหมือนจะเป็นสีแดงๆหรือเปล่า ผมจำสีไม่ได้นะเมื่อกี้ พอเราเผลอเนี่ยมากัดเราเฉยอะ อ่ะคิวก็อยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะครับ โอ๊ยโอ๊ยทำไมมันแหลกวะ เหมือนจะมีตัวนะ อุ้ยกระตุกแรงมากเลย อ้าวแล้วตัวเมื่อกี้ไปไหน ตรงข้างหน้าเราก็เห็นเป็นสไตลโกซอรัสนอนอยู่นะครับ เหมือนมันจะ AFK นะ คิวจัดการเลย เปิดเลยอาหารของเราวันนี้ ลุมทารุณนะครับ <laughs> ทารุณสไตลโกซอรัสที่ AFK แล้วเราก็กินนะ เพราะว่าเราฆ่าแล้วเราก็ต้องกิน เอ๊ะทำไมผมกินไม่ได้วะ ผมอิ่มใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะแต่ว่าท้องผมลดอยู่นะ อ๋อจำได้ละ ผมใส่ skill กินปลานะครับ ผมลืมไปว่า Concavenator ถ้าใส่ skill กินปลามันไม่สามารถกินเนื้อได้นะมันจะกินได้แค่หอยกับปลานะครับ โอเคผมใส่กินเนื้อละ ทีนี้เราก็สามารถกินเนื้อได้แล้วนะครับ โอเคเราจะกินให้อิ่มท้อง เดี๋ยวผมจะลองปรับกราฟิกสูงสุดดูนะ สำหรับน้องๆที่อยากจะรู้ว่าผมปรับกราฟิกอะไรอะก็ดูตามนี้ได้นะครับผมปรับต่ำสุดนะ โอเค เหมือนข้างล่างจะมี จลาจลวุ่นวายด้วยนะ มีเจ้าเมกาลาเนียตัวเดิมด้วยนะครับ และก็มีเมเทียพวกเดิมแต่ไม่ฆ่ากันละ เหมือนจะมีเป้าหมายใหม่หรือเปล่าอะ อุ้ยข้างหน้ามีไดโนไคลัสแล้วก็ซูโคเมมัสแล้วก็สไปโนซอรัส อ๋อเข้าใจละ พวกนี้มีเป้าหมายใหม่นะครับก็คือไอ้พวกตัวใหญ่มันมาไล่ฆ่าหมดทุกตัวเลยเนี่ย แล้วทำไม ไอ้เป็ดกับสไปโนมันถึงรวมหัวกันเนี่ย พอแอดมินไม่อยู่เนี่ยเอาใหญ่เลยพวกนี้ ทำผิดกฎเซิร์ฟใหญ่เลย เอาสไปโน มุ่งหน้ามายังผม ใครจะไปสู้ไหววะสไปโนก็ตัวออกจะใหญ่ ไดโนไคลัสก็ตัวใหญ่นะครับ และก็ซูโคเมมัสเนี่ยมีแต่ตัวที่เราไม่สามารถชนะได้เลย แต่ว่าซูโคเมมัสเนี่ยถ้าเรา3ตัวเนี่ยลุมเนี่ยก็น่าจะได้นะเพราะว่าตัวมันไม่หนานะไม่ถึก แต่ไดโนคิลัสกับสไปโนเนี่ยบอกเลยเรากัดเนี่ยแทบจะไม่เข้า เอ๊ะตรงนี้มี เจ้าแรปเตอร์ไดโนนิคัสใช่ตัวนี้ไหมเนี่ยมาย่อใส่เราเนี่ย ไม่น่าจะใช่นะเหมือนตัวนั้นมันจะออกสีแดงๆหรือเปล่า หรือว่ายังไงผมก็ <laughs> ผมจำผิดหรือเปล่าไม่รู้นะสไปโนกับเป็ดเนี่ยสไปโนเป็นสาย defense ซะด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะข่วนและกัดมันเข้าไหม แต่ว่าเราพยายามอย่าให้มันโจมตีกลับนะมันแรงนะไอ้พวกนี้ นี่ข่วนไปที อ่ะโดนอยู่นะเลือดไหลด้วย เฮ้ยข้างหลังเรามีแรมมิโอ เหมือนจะตัวเด็กนะครับแรมมิโอซอรัส อ่ะเดี๋ยวเรามาสู้กับเป็ดหน่อย กัด <laughs> ไม่โดน โอ้ยติดหิน เป็ดเนี่ยตบแรงนะบอกเลย นั่นไงมันตบคิวเห็นไหม เลือดลดอย่างเยอะ เราจะพยายามไม่ให้มันโจมตีโดนเรานะ เพราะเป็ดก็ตบแรงนะครับถึงจะไม่มีบลีด ตอนนี้เหมือนมันจะมีบลีดแล้วเจ้าเป็ด แต่ไม่รู้ว่าเราจะข่วนมันเข้าไหม พยายามเข้าตรงที่ตูดมันนะ นี่ข่วนไปทีอุ้ยเราโดนด้วยนะเมื่อกี้ ถือว่าโดนหางนะน่าจะโดนหางหรือเปล่าเพราะว่าเรามีแผลตรงหางนะครับ ขนาดโดนหางเนี่ยยังเลือดลดขนาดนี้เลย นะแรมมิโอตัวเด็กตัวนั้นมันพยายามที่จะแอดเจ้าเป็ดนะ นี่ขวนสไปโนไป ตัวเล็กสู้กับตัวใหญ่นะ มันก็จะลำบากหน่อยนะครับ อ่ะสุโคนี่ขวนไป อุ้ยเราโดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติด เราโดนบลีดนะครับ โอ้โห เมื่อกี้ติดคิว คิวก็โดน เราก็โดน <laughs> ผมโดนฟาดหางไปแล้วยังไม่จบนะ โดนมันข่วนติดบลีดเข้ามาอีก สุโคเนี้ยบลีดแรงนะ แต่เราน่าจะโดนแบบเฉียดเฉียดฉิวอะเลยบลีดไม่แรง แต่ดูหน้าเราดิ แล้วก็หางมีแผลเลย เฮ้ย มันไล่คิวมา มันไล่คิว เราต้องช่วยคิว เพราะว่าคิวจะตาย คิวจะตายอีกแล้ว เราต้องช่วยให้ได้ โอเค เราวิ่งทันมันอยู่ นี่กัดรัวๆ โอ้ย มันฟาดหาง อุ้ย เราโดน แรงมากนะครับ ตอนนี้ เพราะว่าเราวิ่งเข้าไปในใต้ท้องมานะ ดูดิ ทุกคนดูดิ เกือบตายเลยเนี่ย จะตายแล้ว เราต้องวิ่งขึ้นไปพักบลีดให้ได้ ไม่งั้นเราตายฟรี โอ้ คอนคาสู้กับซูโคเนี่ย มันก็ยังไม่ไหวนะ อ้าว คิว ไปอีกแล้ว โอ้โห คิวตายอีกแล้ว อ่ะ ถ้างั้นก็สำหรับคลิปคอนคาเนี่ยผมก็คงจะต้องขอจบลงเพียงเท่านี้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ยังไงเราก็ฆ่าพวกนี้ไม่ได้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ